ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย พี พี เอส Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ ช่วงช่างคุย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังค่ะ เข้าสู่รายการช่างมันส์ค่ะ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ กับมะเหมี่ยวไอรินค่ะ
ครับและพงษ์ธรธาราชัยครับ
ค่ะ พี่หนึ่งคะทุกท่านนะคะ ก็ติดตามเราสองคนได้ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงตรงแบบนี้มารอเจอกันเลยนะคะ ที่สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวค่ะแน่นอนนะคะ
อืม
วันนี้รีบจดเลยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก หรือว่า เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะคะ รีบจดกันไว้แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรามีของรางวัลมาแจกพร้อมกับใครมีคำถามเตรียมไว้ในใจแล้วมาถามกันได้ ที่สำคัญยังไม่พอค่ะพี่หนึ่ง ไลน์ของเราค่ะ
ครับ
เราต้องอัปเดตเขาหน่อยว่าเรามีไลน์แล้วด้วยนะคะ
อืม
ก็มาพูดคุยกันได้ที่ ซี เอช เอ เอ็น จี เอ็ม ยู เอ็น เอส ค่ะ แอดไปหากันได้ และที่สำคัญนะคะ ของแจกไม่ได้มีแจกแต่ช่วงจัดรายการพี่หนึ่ง เรามีแจกในแฟนเพจด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เสิร์ชเข้าไปเลยนะคะ ภาษาไทยที่ Facebook กับคำว่าช่างมันส์ค่ะ มีสอเสือกลันนะคะ
ครับสัปดาห์นี้เราก็ยังมีเสื้อวิศวกรที่ดีห้าตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นสัปดาห์แห่งการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ
ค่ะ
ทางรายการเนี่ยจริงๆแล้วเดือนนี้มีเสื้อมีนอกจากมีเสื้อเรายังมีหนังสือ
อืมค่ะ
อีกสี่เล่มนะครับก็แจกสัปดาห์ละเล่ม
ค่ะ อืม ก็เป็นหนังสือนายช่างใหญ่นะคะ ผู้เป็นพลังของแผ่นดินนั่นเอง ใครอยากจะได้นะคะ บอกแล้วว่าตามไป follow ในแฟนเพจของเราช่างมันส์นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรอบต้องย้ำกันหน่อย เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ มีจะโทรมาถาม แต่ว่าไม่ทันจดเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก ค่ะ พร้อมกับ เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ค่ะ
ครับ
พี่หนึ่งคะ วันนี้เราก็ไหนๆช่วงนี้นะคะ อาทิตย์นี้หลายที่ทุกทุกท่านทราบเป็นช่วงของวันพ่อแห่งชาตินั่นเอง
อืมครับผม
ธีมของเราในอาทิตย์นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนายช่างใหญ่ของประเทศเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับนายช่างใหญ่ผู้เป็นพลังของแผ่นดินนี่แหละ
ค่ะ
ธีมนี้แหละครับ
ค่ะ
ก็วันนี้แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปวันนี้แขกรับเชิญของเบรกสองเราก็มีนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงนะครับ
อืมค่ะ
ก็จะมาเข้าสายกับเราในเบรกที่สองนะครับ
ในเบรกที่สองด้วยค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยมันสัปดาห์นี้เราคงจะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวนอกเรื่องนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เอาเลยครับ
ทำไมรู้สึกว่าวันนี้พี่หนึ่งเสียงหล่อมากเลยอะ
เพราะว่าพี่หนึ่งเสียงไม่ค่อยสบายป่ะครับมันเลยเสียงแปลกๆป่ะครับ
<laughs> วันนี้พี่หนึ่งเสียงหล่อจริงๆ
ครับก็คงเสียงไม่สบายนิดหน่อยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกสัปดาห์นี้ครับมีข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ
ค่ะ
คือข่าวว่าด้วยการสั่งรื้อโรงแรม ดีเอทัสครับในซอยร่วมฤดี
อืม ค่ะ อืม
นะครับทราบไหมครับ
อันนี้เหมียวเนี่ยเรียกว่าตกข่าวแน่เลยที่บ้านไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะคะ <laughs> คุณผู้ฟังมีใครทราบไหมเอ่ย
ครับเพราะว่า เขาก็ทราบกันทั่วไปแหละครับข่าวนี้
สงสัยเราอยู่หลังเขาจริงๆด้วยแหละ
ครับก็เหตุผลที่เรื่องในการสั่งรื้อจริงๆแล้วคดีนี้เป็นคดีที่เป็นมานานแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งมีการคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดบอกว่าให้รื้อเนื่องจากว่าในซอยดังกล่าวเนี่ยมีความกว้างไม่ถึงสิบเมตรตลอดความยาวทั้งซอยเพราะฉะนั้น
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ อืมถนนใช่ไหมคะ
ถนนครับ
อ๋อค่ะ
ถนนมีความกว้างไม่ถึงสิบเมตร
ค่ะ
ซึ่ง ไอ้พระราชบัญญัติ พวกนี้ครับที่ว่าด้วยเรื่องของกฎกระทรวงที่เรียกว่าอะไรครับพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันแล้วก็หลักๆของเรื่องของข้อห้ามพวกนี้มันจะ ว่าด้วย ความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับว่าด้วยเรื่องเช่นว่าเรื่องถนนเนี่ยก็คือถามว่าทำไมต้องกว้างขนาดนั้นหรือว่าต้องมีถนนต้องมีถนนกว้างหกเมตรที่เป็นให้ล้อมรอบอาคารได้เป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
ถามว่าทำไมจะต้องเป็นอย่างนั้นก็ว่าด้วยเรื่องของอะไรครับน้องเหมียวทราบไหมพอเดาได้ไหมครับ
อย่างรอบที่เราคุยกันเรื่องไฟไหม้
ก็คือเรื่องใช่ก็คือเรื่องรถดับเพลิงนั่นแหละก็คือให้เรื่องรถดับเพลิงเข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องถนนแล้วแล้วอีกอย่างนึงปัจจุบันก็มีนอกจากเรื่องถนนแล้วยังมีเรื่องของประชาพิจารณ์เรื่องว่าด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ซื้อคอนโดเนี่ยนะครับ เสี่ยงไม่ได้คอนโดสูงเหมือนกันนะครับหรือแม้สร้างเสร็จแล้วก็ยัง เสี่ยงที่จะมีโดนรื้อนะครับที่จริงแล้วก็เคสของ
อืม <chuckles> เสียเงินและเยอะแล้วยังต้องเสี่ยงอีกนะคะ
พอดี ครับแต่ว่าอย่างเคสของซอยร่วมฤดีเนี่ยจริงๆเป็นเคสที่ไม่มี ผู้เสียหายเป็นรายย่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นตึกที่ไม่ได้ให้เช่า
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็เคยมีเคสอย่างนั้นมาหลายครั้งหลายครามากนะครับอย่างเช่นถ้าย้อนไปไม่นานนี้ก็จะมีเคสของคอนโดพลัส
อืม
อันนั้นสิบเอ็ดตึก
ค่ะ อืม
โดนหมดเลยนะครับสิบเอ็ดอาคารที่
อืม
อาคารคำว่าอาคารสูงเนี่ยถ้าเราย้อนทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคำว่าอาคารสูงตามกฎหมายเนี่ยจะหมายถึงอาคารที่มีความสูงเกินยี่สิบสามเมตร
ค่ะ
สมมุติว่า ตึกชั้นหนึ่งเนี่ยสูงประมาณสามเมตรสามเมตรนะครับแปด
ค่ะ
สาม ยี่สิบสี่ก็ประมาณแปดชั้นนั่นแหละเต็มที่แล้วล่ะ
อืม ค่ะ
อย่างคอนโดพลัสเนี่ยสร้างไว้เก้าชั้นปรากฏว่า ก็ไม่สามารถเปิดใช้อาคารได้เพราะว่ามีความสูงเกินยี่สิบสามเมตรเนื่องจากว่าพื้นที่ที่คอนโดสมัยนั้นตั้งอยู่เนี่ยสมัยนี้แหละครับก็ยังตั้งอยู่เป็นคอนโดที่
อืม ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถสร้างอาคารสูงได้นะครับเนื่องจากว่าติดด้วยข้อจำกัดทางความกว้างซอยหรือว่า
อืมอืม อืม ค่ะค่ะ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อสร้างไปแล้วผลปรากฏก็คือ ครั้งนั้นเนี่ยมีการสั่งให้ทุบชั้นเก้าทิ้งไปคือแม้แต่สร้างเสร็จแล้วนะสร้างเสร็จแล้วด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ทุบชั้นเก้าทิ้งก็เลยเหลืออยู่แปดชั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สามารถเปิดใช้อาคารได้
อ๋อ
เราก็ส่งมอบกันไปแต่ว่าอย่างเคสทุบเนี่ยจริงๆแล้วครั้งนี้ก็มีบอกว่าให้ทุบก็จริงอะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมามันไม่ใช่เป็นครั้งแรกถ้าย้อนอดีตไปอีกนะครับเคยได้ยินเรื่องห้างบางลำพูป่ะครับ รู้จัก New World เคยได้ยินป่ะครับ
อืม ได้ยินค่ะ New World ช่วงนั้นที่เป็นข่าวดังๆนะคะ <chuckles>
New World เป็นข่าวดังหลายข่าวครับเพราะว่ามีทั้งไฟไหม้ทั้ง
อืม เลี้ยงปลา
อะไรเลี้ยงอ่านี่เป็นแสดงเป็นยุคหลังครับยุคหลังแล้วเป็นข่าวเลี้ยงปลาเพราะว่าห้าง
<chuckles> ค่ะ
New World นี่แหละโดนสั่งให้ทุบเหมือนกัน
อืมค่ะ
ให้ให้เลิกใช้แล้วก็ให้ทุบนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ยังตั้งอยู่อย่างนั้นแหละก็ตั้งอยู่ตนอยู่จนมีเอาคนเอาปลามาเลี้ยงใช่ไหมล่ะครับ
<chuckles> ใช่
หรืออย่างห้างเมอร์เคียงเนี่ยตรงรูตรงสะพานควายเนี่ยเคยมีไฟไหม้ลองลองไปดูได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังตั้งอยู่อย่างนั้นนะครับแม้จะโดนสั่งรื้อไปแล้ว
อืมค่ะ
นะครับเพราะจริงๆแล้วเรื่องว่าด้วยการสั่งรื้อเนี่ยมันมีข้อจำกัดในด้านการปฏิบัติเหมือนกัน เช่นว่าจะให้ใครเป็นคนรื้ออ่ะรื้อไปแล้วสมมุติรื้อไปเนี่ยแล้วมันไปกระทบกระเทือนกับถนนสาธารณะหรือไปกระทบกระเทือนกับไอ้ข้างๆเนี่ยจะทำยังไง
อืมค่ะ
สมมุติว่า เจ้าของไม่ยอมรื้อแล้วให้เจ้าพนักงานไปรื้อแล้วเจ้าพนักงานไปสร้างความเสียหายให้แถวๆนั้นแล้วแล้วจะทำยังไง
โดนบริเวณด้านข้างอืม
ใช่มันจริงมันมีข้อจำกัดใน ในด้านการปฏิบัติอยู่ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของแม้แต่ตัว ไอ้ตัวกฎหมายควบคุมอาคารเองก็ตามเนี่ย ที่มันมีปัญหาเรื่องอะไรครับไอ้สามสิบเก้าทวินี่แหละเคยได้ยินป่ะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
สามสิบเก้าทวิสามสิบเก้าทวิ
เพิ่งได้ยินเมื่อเช้าเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังค่ะได้ยินจากพี่หนึ่ง <chuckles>
ครับสามสิบเก้าทวิก็คือพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนั่นแหละถ้าเป็นชาววิศวะหรือชาวที่ก่อสร้างเขาจะพูดกันประจำเพราะว่ามันเป็นการที่ให้เซ็นแบบไปก่อนโดยที่มีวิศวะวิศวกรหรือว่าวิศวะสถาปนิกที่มีใบควบคุม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระดับ วุฒิวิศวกรหรือวุฒิสถาปนิกเนี่ยมาเซ็นรับรองไว้ก่อนนะครับ
อืมค่ะ
ว่ามันถูกต้องแล้วก็ทำไปเลยแล้วระหว่างทำก็แจ้งเรื่องให้กับเจ้าพนักงานทราบเพื่อขออนุญาตก่อสร้างก็คือเรียกว่าการก่อสร้างโดยก่อนที่ยังไม่ได้มีการออกใบอนุญาตก่อสร้างออกมา
อืม ค่ะ
นะครับก็เรียกสามสิบเก้าทวิซึ่งไอ้สามสิบเก้าทวิเนี่ยจริงๆแล้วมันก็น่าจะยกเลิกไปได้แล้วเหมือนกันเพราะว่ามัน ก็ถือว่าค่อนข้างโบราณนะครับผมว่า
อืมทำไมเอ่ยคือกฎหมายนี่เขามีมีแบบเอาไปได้ด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆกฎหมายมันเอาได้นะครับเพราะว่าไหมล่ะกฎหมายก็เอาได้ครับเพราะว่า
อืม อืมอืม
จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราไม่ค่อยมีวิศวะเท่าไหร่
ค่ะ
เริ่มจากมีวิศวะกันอยู่แค่ สองสาม คณะก็มีวิศวะจุฬาวิศวะเกษตรอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
สมัยที่ผมเรียนอยู่เพิ่งมีห้าเกียร์เองนะตอนนั้นนะที่เขามีการแข่งกีฬาห้าเกียร์
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่อาจจะจำไม่รู้จักห้าเกียร์ด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราต้องวันนี้ต้องขอย้อนไปเข้าย้อนอดีตความหลังไปเข้าที่วิศวะจุฬาสักเล็กน้อยเพราะว่าเนื่องจากแขกรับเชิญของเราเบรกสองเป็น
อืม
อาจารย์ของผมเองที่วิศวะจุฬานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์อาจารย์ปณิธานเนี่ยนะครับเป็นอาจารย์นอกจากเป็นอาจารย์ของผมแล้วยังเป็นเจ้านายคนแรกของผมด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
คือพอเป็นเจ้านายหรือเป็นอาจารย์กันแล้วเนี่ยถ้าลองได้เป็นนะครับก็จะเป็นไปตลอดชีวิตนะครับ
อืมค่ะ
ไม่สามารถเลิกเป็นกันได้นะครับ
ค่ะ
ก็ สมัยนั้นน่ะที่วิศวะจุฬาเนี่ยมันจะมีประเพณีประเพณีหนึ่งที่คือประเพณีการหมอบกราบ
อืมค่ะ
ไม่รู้ที่มหาลัยของเหมียวมีการหมอบกราบไหมครับหมอบหมายถึงว่าพอมีการรับเสด็จมีการหมอบกราบครับ มีแบบตั้งขบวน
ของเหมียวน่าจะเป็นยุคใหม่แล้วอะค่ะน่าน่าจะมีค่ะถ้ามีการรับเสด็จก็คือต้องมีค่ะน่าจะต้องมี
หมอบไหม ไอ้ยุค แต่ว่าหมอบกราบเนี่ยเขาหมอบกราบกันถึงสองห้าห้าศูนย์เลยครับยุคใหม่อะไร
ค่ะ <chuckles>
เขาหมอบตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกจนถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วเพิ่งยกเลิกไปสมัยที่ พระเทพเนี่ยคือหมายถึงที่จุฬานะครับไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงมหาลัยอื่นนะครับถามว่าทำไมที่จุฬาถึงได้มีประเพณีนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกเนี่ยแหละมี
อืม
นักเรียนวิศวะนี่แหละครับที่ไปตีกันคือสมัยก่อนนะวิศวะจุฬามีความโด่งดังด้านการไปต่อ ด้านการอะไรนะครับตีกันไปตีกับคณะอื่นอะไรเงี้ยนะครับ
อืม <chuckles> อา
ก็
เด็กเฮี้ยวเด็กเฮี้ยว <chuckles>
จริงสมัยนี้ก็ยังเป็นครับสมัยผมก็ยังไปเลื่อยป้ายครุศาสตร์อะไรกันอยู่เลยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
มันมันก็ประมาณนี้ครับ
เขาว่ามันเป็นตั้งแต่รุ่นพี่มันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆไหมคะ
เพราะผู้ชายเยอะผู้ชายเยอะครับ
อืมค่ะ
ก็สมัย anyway ก็สมัยนั้นเนี่ยก็ ปรากฏว่าโดนสั่งพักการเรียนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีการถามว่าไปหมอบกราบทำไมนักเรียนวิศวะจุฬานี่แหละก็ไป ตั้งแถวหมอบกราบกัน
อืม
หมอบคือหมอบเพื่อถวายฎีกาให้ในหลวงครับ
ค่ะ
ถวายฎีกาให้ในหลวงเพื่อที่จะขอพระราชทานพระราชพระราชทานอภัยโทษนี่แหละ
ค่ะ
นะครับซึ่ง ในหลวงก็อภัยโทษให้แล้วก็พูดว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ ที่เด็กเหล่านี้ทำความผิดนะครับยังดีที่รู้ตัวว่าเคยทำความผิดก็ให้อภัยโทษให้กับทุกคนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางคณะวิศวะจุฬาเนี่ยก็
อืม
ตั้งแถวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่ในหลวงมาพระราชทานปริญญาบัตรนะครับก็จะตั้งแถว รับเสด็จ
ค่ะ
จนกระทั่ง สมัยผมเนี่ยเป็นสมัยที่ ท่าน ในหลวงเนี่ยท่านทรงเริ่ม มีพระชนมายุสูงแล้วแล้วก็ อะไรนะครับวันนี้ผมเหนื่อยนิดหน่อย
ค่ะ <chuckles> พี่หนึ่งไม่ค่อยสบายค่ะ
ไม่ค่อยสบาย นะครับก็ มีพระชนมายุสูงแล้วก็เลยท่านก็เลยพักการพระราชทานปริญญาบัตรไปสมัยหนึ่ง
ค่ะ
ในคือเด็กที่รับปริญญาบัตรในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ย จะเป็นช่วงนั้นจะเป็น พระราชินีเป็นคนมาพระราชทานนะครับเพราะในหลวงท่านพักไปพักไปปีหนึ่ง
อืมค่ะ อืมค่ะ
แล้วพอ ผมเรียนจบปุ๊บเนี่ยในหลวงท่านก็กลับมาพระราชทานปริญญาบัตรอีก
ค่ะ
ในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแล้วก็สี่สิบเอ็ด
ค่ะ
หลังจากนั้นในหลวงก็ไม่ท่านก็ไม่ได้มาพระราชทานปริญญาบัตรที่จุฬาอีกเลย นะครับก็เป็น
อืมค่ะ
เป็นของเป็นพระเทพ
พระเทพนะคะแทน
นะครับตั้งแต่นั้นมา
ค่ะ ค่ะก็ซึ่งวันนี้อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะวันนี้เราก็จะอยู่ในธีมของนายช่างใหญ่ของแผ่นดินเรานั่นเองซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะทราบเรื่องของในหลวงของเราเป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าคำถามในวันนี้ค่ะพี่หนึ่งเราก็จะอยู่ในธีมนี้นะคะหลายท่านนะคะมีใครทราบไหมคะว่าก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะหรือว่าในหลวงของเรานะคะก่อนที่ท่านจะย้ายไปเรียนคณะการปกครองค่ะก่อนหน้านั้นท่านเรียนที่คณะอะไรอยู่คะเรามีคำช้อยให้มีคำใบ้ให้นะคะกคือคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิศวกรรมศาสตร์ค่ะขอคณะแพทยศาสตร์ค่ะมีใครตอบได้ไหมเอ่ยตอบได้นะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลย สี่แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ค่ะ ตอบว่ากอไก่หรือขอไข่นะคะ พร้อมวงเล็บชื่อของคุณมาด้วยนะคะ ทำให้ถูกกติกานะ เดี๋ยวอดได้เสื้อนะคะ
ครับไม่วันนี้มันมีรางวัลเยอะนะครับมีเสื้ออย่างที่บอกมีเสื้ออยู่ห้ารางวัลแล้วก็มี
อืม ค่ะ
มีมีหนังสือด้วย
iPad อืมหนังสือด้วย
นะครับแล้วก็ คนที่ได้เสื้อเนี่ยไปแล้วครบหกสิบท่านเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะแจก iPad หนึ่งรางวัลจากกลุ่มท่านที่ได้รับเสื้อไปแล้วนี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ของเยอะมากๆ อยากจะกลายไปเป็นผู้ส่งเมสเสจเองได้ไหมคะ
เพราะว่ามัน เราที่จริงหนังสืออันนี้ครับหนังสือนายช่างใหญ่ผู้เป็นพลังของแผ่นดินแล้วสัปดาห์หน้าเรายังมีหนังสือรวมภาพประมวลภาพพระราชกรณียกิจอีกนะอีกสามเล่มจะแจกสัปดาห์ละเล่ม
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผู้จัดเริ่มจำไม่ได้แล้วค่ะ
ของเยอะจัด
มีของอะไรแจกบ้าง <laughs> เยอะจริง
ครับก็ไม่เป็นไรก็ส่งเมสเสจกขอมาก่อนแล้วกันแล้วพร้อมส่งชื่อท่านมาด้วยนะครับ
ๆอ่า ใช่ค่ะ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะ ที่ สี่แปดสาม แปดหนึ่งศูนย์หก ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคำถามของเราถามว่าในหลวงของเรานะคะ ก่อนที่ท่านจะย้ายไปเรียนคณะการปกครองนะคะ ก่อนหน้านั้นท่านเรียนที่คณะอะไร กคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ขอคณะแพทยศาสตร์นั่นเองนะคะ ส่งมาได้ที่ เอส เอ็ม เอส สี่แปดสาม แปดหนึ่งศูนย์หก ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะจบเบรกวันนี้กันนะคะ พี่หนึ่งแอบส่งโพยมาให้นิดนึงค่ะ เพราะว่าพี่หนึ่งเหนื่อยมากจริงๆวันนี้พี่หนึ่งไม่สบายนะคะ ต้องขออนุญาตด้วย วันนี้ก็จะมีเป็น พระบรมราโชวาทนะคะ ของในหลวงของเรานั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสามัคคีค่ะ ท่านก็ได้เปรียบเปยไว้กับกลไกของรถยนต์นะคะ ขออนุญาตอ่านให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะ ยกตัวอย่างทางวิศวกรรม อย่างรถยนต์คันหนึ่ง ทุกส่วนของรถยนต์ต้องทำงานสอดคล้องกัน ถ้าไม่ทำงานสอดคล้องกัน รถก็พัง และใช้รถยนต์ไม่ได้ ถ้าล้อหน้าเดิน เดินหน้า ล้อหลังเดินถอยหลัง รถก็แล่นไปไม่ได้ ต้องให้ล้อหมุนสอดคล้องกัน แต่จะให้พวงมาลัยซึ่งเป็นสิ่งที่หมุน หมุนเหมือนกับล้อ เราจะรู้สึกว่าขับรถไม่ได้ ซึ่งความหมายจริงๆแล้วท่านก็คือเปรียบเปยว่าความสามัคคีอะค่ะ เหมือนกับที่เปรียบกับกลไกการทำงานของรถยนต์ทุกอย่างก็ต้องสามัคคีไปด้วยกันจริงไหมคะ ต่อให้เราเปรียบไปเหมือนกับ เหมือนร่างกายของเรา ถ้าเราจะเดินขาซ้ายไปทางซ้ายขาขวาไปทางขวา มันก็ไปด้วยกันไม่ได้จริงไหมคะ
ครับผม
พี่หนึ่งมีอะไรเสริมไหมคะ ก่อนที่เราจะจบเบรกนี้แล้วเบรกสองเราจะไปพบกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธาน ลักคุณประสิทธิ์ค่ะ
อืมโอเคครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันที่เบรกสองนะคะ
ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย พี พี เอส Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ